นาเดียมาหาใครคะลูก โอ้ยยินดีต้อนรับสมาชิกของบ้านเรานะคะ
แค่ อืมน่ารักอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอย่าหายติล่ะ
อย่ายายไม่พูดยายไม่พูดยายไม่พูดค่ะ
เออ
โอ้ das Mama บ่ลูก
โอ
Das Mama บ่คะ
้ อันนะ ลูกชายมิกกี้ออกแล้วนะคะ เป็นน้องของนาเดียด้วยนะ น้องชายของหนูนะ เอ๋
โอ้ โอ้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 
ว่านมอยู่ข้างปาก
โอ้
อืม
Mhm.
นี่หลานจับมือนะ
อืมจับมือ Daddy.
จับมือบ่ออกเลยเห็นบ่
มือนะ
อืม Ja.
ติด daddy แล้วบาด
Ili.
บ่
นี้
อืม ใช่
เห็นบ่
เอ้ย
ยาย ยายเหรียญกับหน้าตาเห็นบ่หลานหน่อยออกแล้ว
ฮะ
อืม
ออกแล้วออกยากออกจ้างานออก
อือฮะ อือฮึ
สันอุ้ย ถาว่าสัน
Ist gut.
ดังนะ ต้องบีบบีบนี่
Nein.
ต้องบีบบีบบีบนี่ <laughs> ต้องบีบนี่ <laughs> เจ้าจัดจลี
อีหยังนะ
อืม
อีกหนาคือไผก็
โอ้น่ะคือแซ่บมีแท้
หนาคือ
ฮะ
ตามันน่ะแล้ว
มิที่ หน้าคือแซ่บมีแท้
Ist einfach ein Baby.
ว้ายนาเดียน้องลืมตาแล้ว
นี่
นี่แรนพี่นาเดีย
อืม
แล้วก็จะไปเรียก
อุ้ยน่ารักเด้ดูดูน้องลืมตามองแล้ว <laughs> นาเดีย น้องลืมตามองหนูแล้ว
สีเดียวสาขา
ทำปากอย่างนี้เหมือนปูนะ
เออมองเห็นแล้วเหมือนปู่เนาะ
นั่งนี่ก็ได้นี่นั่งนี่ก็ได้
อุ้มน้องไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายจับอุ้มนะ ให้ยายอุ้มนะ
นั่งตรงนี้ค่ะ
เอ้ยอยู่กับป้าป้านัทนะ
กลัวลูกเขาหล่น
<laughs> ปะปะนัดสิมีลูกสองคน
อุ้มไปอุ้มมาอยู่ ป้าป้านัทนะ
พอมันก็สิบ่ว่างบาดนี้
เลยสิหนุ่มมือหายอีกซะหลายยาย
รุดปกลูกเขาเลยเวียนกรรมกูเลย
โอ้นะลูกคอยนะ ป้าอยากออกไหม ป้าอยากออกไหม ว้ายยายยายยาย เดี๋ยว เห็นน้องไหมนะเฮ้ยนายได้อุ้มน้องแล้ว
จุ๊บกันลูก
จุ๊บน้องเนี่ย ฮะ
ไม่กลัวค่ะ
น้องไม่กลัวหรอลูกเยอะ so handsome เยอะ
จุ๊บอีกลูกจุ๊บอีกมามีถ่ายรูป
น่ารักไหมน้องน่ารักไหม ตัวแดงเลยน้องอ่ะ
มันสีขาวเลย
น้องตัวแดงเลย
มืออีหลาน่ะงามให้ มือมันงามงามมืออรุ่น
ลืมตาแล้วโอ้แม่ลืมตาแล้ว ดูตาก็เนาะ
มึงอย่าบอกนะว่ามันติดหน้าเดียอีกอ่ะ
ไหนดูตาสิเฮาบ่เห็นแม่ตาสีฟ้าบ่นี่
ตาสีฟ้า
สีดำบ่เอ้ยสีฟ้า
ตาสีฟ้า
ตามันไม่เห็นน่ะ ตาสีฟ้าเหรอเนี่ย
ซูมที่ละลูก
ตา ท่านว่าเห็นเหรอแม่ มื่นแล้วอันนี้
มื่นตาละ
ลืมตา
บ่ลาฮักหน้าเดียวบ่ลูก
เอ๊ะ ลืมตาแล้ว แม่ไปนอนบ้านด้วยได้ไหมอ่ะ
มันแมวแล้วลูก มึงว่างบ่นี่
มือตาบังดูละตานะยาย โอ้ตาดูค่อย ไหนดูตาสิ ตาสีไหนอ่ะ ไม่ขีดตาสีไหน
เออสีสีฟ้า
ตา ตาสีฟ้านะ
เหรอ
สีฟ้าครับผม
ตาสีฟ้า
นี่อันนี้คือคุณพ่อนะ คุณพ่อมือใหม่นะเนี่ย
มือใหม่
อยู่
ได้อุ้มไปเหรอลูก
อุ้มแล้ว
<laughs> บ่ได้อุ้ม
แขนมาแขนมา
ให้แล้วเอาให้ให้
แขนแขนอือ เอาครบเอาแขนมาเอาแขนนี่มาอย่าตาสู้
เขียน เขียนจะมีมันใหญ่เด้
เออกัดที่เข้ามา กัดที่เข้ามา
Götti. Der Götti.
อืมตายเอาที่เหลือลูก
ได้เลย
Ich bin gerade im Schicken jetzt noch schnell.
อืม
Nicht nein. Lala, Lala, hallo, Lala.
ไหนเอา เอา รับตาอีกแล้ว
Lala. Du, Nilan. Ja, du musst da, Nina, Nina, tiep, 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 tiep Daddy.
Schau nicht so genervt.
Ja, Stirnrunzeln.
เออ มองคิวมัน นะ
Ist nicht am Abwaschen.
Hä? Stirnrunzler.
มือตาแล้วอุ้ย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 
Lala.
Und du
อุ้ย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 
Du mal weich auf.
Immer, immer.
เออ
Da, komm mal rund. Nimm Ja.
ไหนดูตาสิ
ไม่เห็นว่าจนเสื้อเปียก
แน่ กวนเหรอกวนเหรอ
นี่
เอ้ยโอ้
อันนี้ก็บ่เปียกอันนี้ก็
ยหล่อจังเลย อุ้ย
บ่ลูกล่ะ
ว่างหนางง
เย่บ่ลูกเย่บ่ลูก
เอ๋ หนางงบ่ อุ้ย
กระจุกกระจิงจุกกระจุกกระจิงจุก จิงจุกจิงเอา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 หาวหาว
Hey, ich wollte nicht so viel vorbeibringen. Das tut weh.
หาว
อุ้ยเดือนเดียว ว่าเดือนท่านหอดเดือนเลยหามือหนึ่ง
ว่าท่านอาทิตย์เดียว
เนาะ
ว่าท่านมาอาทิตย์กว่าแล้ว
ท่าน เออ
แน่เฮ้ย
ตัวใหญ่นะเนี่ย
Das ist Zahnarztlicht, gell?
เอาไหม เออ
Spitzhell. Gell?
มันมากอดตีเห็นบ่กอดตี
เอาไหม
Kann nicht schlafen.
บ่มัน เอาอันนี้ ก็มา
Geht weg, der
เฮ้
อันนี้ก็มาแล้วเขา
Thai-Frauen.
เอามาโตเบเบ้ลูกอะ
บ่ลูก
Geht weg, der Thai-Frau.
เอา
Ich will nicht schlafen.
เอามืดตาเลยนะ
Du, jetzt gang weg mit dieser Kamera.
เยอะเกิ
Ich kann nicht schlafen wegen dir.
น เอ้ย
Nein, oi! Nein, Max. Milan.
นี่หลานบ่
Milan.
นี่ลันเอาเร็วๆเร็วเบ้า
เว้าเร็วๆลูก มิกกี้เว้า
Ja, du. Du, ich bin der Sammy, gell? Jetzt haben wir schon zu viel nehmen, gell? Es wird sehr langsam zu kompliziert für die Thai-Frauen. Gell?
มิกกี้ไฟ
Am Morgen ist, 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 ist nicht können der Milch wecken.
อย่า ลูก มันยังหน่อยอยู่เราเรียนบ่ได้ลูกให้มันใหญ่ก่อน
Papa nicht aufstehen für dich, hä?
มันใหญ่มันสิเตะกับตู้เลยเลยเนาะ
ตา เห็นน้องไหม เห็นน้องไหม หนา
Schaffen.
หนามันเมินออกแล้วหนามันใสแล้ว หน้าใสแล้
Er hat drei, er kann blasen.
นาเดียกินข้าวเหนียวอ่ะ
Schon?
ข้าวเหนียวกับน้องอ่ะ
Nicht gesehen. Ja, sie gibt ihm immer rein.
เอาเอาพี่จิบี
น้องฝันอะไร ฝันอะไร
จังเลย
ฝันอะไร
น้อยอุ้ยนี่ละน้อยหน้ามันหน้าอับหน้านี่แล้ว
ฝันเลยจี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 
กับพ่อนัทอยู่กับพ่อนัทตาโตเลยเหรอลูก
เออเปอเปอเปอ
กับพ่อนัทอุ้ยตาโตเลย
ตาตัวมันมีกี่ผูกแขน
อุ้ยอยู่กับป้าป้านัทตาโตเลยแล้วใจละเขียนนะโมตัดเสือ
โมตัดเสือตัดผ่าเนอะ
เหลือนั่นก็ตัดส่งบ่นะโมตัดเสือเหลือนั่นก็ตัดส่งเฮ้ย
ตื่นแล้ว
มือจังสีได้ไหมนั่นนั่นคิวขมวดอีกแล้ว
คือมันเบิ่งใหญ่เนี่ยมึง
เออ
บ่รู้แล้วมึงหำหน่อยเบิ่งใหญ่บ่เอามาเป็นตะลุดแต่สูบ่ลุดหรอกเนาะเอาหัว
หัวหรือไห
หัวลูกแล
หัวหรือไห
หัวบัดนี้ก็สิติดนัดเด้อบาดนี้
เอ้ย
จังได๋ก็ป้าป่ามีขี้บ่มีสิทธิ์
แล้วก็นาเดียตัวนะเป็นไงบ้างอ้าปากซิเออ
อืม
ฝรั่งเลยแหละ อืม
เออ
อืม